DooDeeHome สวัสดีค่ะ ฝนบ้านสวนอีกแล้วนะคะ วันนี้มาที่หมู่บ้านวนารมย์ค่ะ หน้านิคมอุตสาหกรรมลาดกระบัง ฉลองกรุง 24 ทาวน์เฮาส์รีโนเวทใหม่สวยถนนเมนถนนกว้าง ด้วยเนื้อที่ 22 ตารางวา เป็นรูปแบบ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ เฟอร์นิเจอร์ในบ้านเราแถมให้หมดตามนี้เลยนะคะ หลังนี้จะห่างจากปากซอยฉลองกรุง 24 ประมาณ 1.3 กิโลเมตร และหน้าปากซอยยังมีเซเว่น สามารถไปยูเทิร์นเพื่อเข้านิคมลาดกระบังได้เลย หากท่านใดที่กำลังทำงานอยู่ในนิคมลาดกระบัง และต้องการหาบ้านที่ทำเลอยู่ใกล้ที่ทำงาน เดินทางไม่นานนะคะ หลังนี้อยากจะแนะนำเลย บ้านสวยหลังนี้ฝนต้องบอกว่าอยู่ไม่นานนะคะ เพราะตอนนี้ติดจองกันไปหลายหลังแล้ว ถ้าท่านใดสนใจนะคะ อยากแนะนำนะคะ ให้มานัดชมบ้านนะคะ หรือเตรียมเอกสารยื่นกู้พีวงเงินกับฝนได้เลย ฝนดูแลด้านสินเชื่อให้ท่านจนจบถึงวันโอนเลยค่ะ หากเครดิตดีเรามีวงเงินตกแต่งเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ ฝากบ้านสวยๆหมู่บ้านวนารมย์ ถนนกว้างๆ ใกล้กับนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบัง ฉลองกรุง 24 ทักหาฝนเพื่อนัดชมบ้านได้ทุกวันเลยค่ะ